เอ็กซ์เทอร์มิเนตเป็น Dark Mage อย่างเงี้ยรู้ไหมใครฟรี กาเดียเตอร์ฟรี
โอ้โหแล้วบอกเลยว่าโซคิวนี่อัดยับยับครับผมเปิดหน้าแดงอัดเต็มข้อเลย
หน้าแดงนะครับเปิดหน้าแดงมาฟาท่าน3มานะครับแล้วเกมที่2ระหว่างฝันดีครับน้องๆพบกับเอ็กโทมิเนตได้เริ่มต้นขึ้นครับผม
เอาละครับมาดูกันซิว่าในเกมที่2นี้ฝันดีครับน้องๆจะกู้สถานการณ์กลับมาได้หรือไม่นะฮะหรือจะเป็นเอ็กซ์เทเมทที่เก็บแต้มที่2ไป
เรามาดูกันครับตอนนี้ก็ยึกยึกยักยักหาจังหวะเล่นกันอยู่นะครับตอนนี้
แล้วจังหวะที่คิโอปตาโดนแช่ไปแล้วครับผม
เอาเรียบร้อยครับเดี๋ยวจังหวะแรกครับอิวพัตตายืนนิ่งเป็นอนุสาวรีย์ชัยกันแล้วครับตอนนี้
แล้วยังไงทางไงฮะโดนแช่ไปแล้วแต่ผ่านไปสักพักครับผมทางด้านฝันดีครับอัดเต็มข้อใส่เนวาด้าครับผม
แล้วยังไงครับผมวิสาอย่าชนนะแล้วเรียบร้อยครับวิสากับฟันดีครับน้องๆได้ตายลงดินไปครับในจังหวะนี้
เอาละตามด้วยปาสลิดนะครับผมยกชิวสตอมใส่ไปหนึ่งทีแต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลและคิโอปตาโดนซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งครับและจังหวะนี้ไปเกาะอยู่ครับผม
โอ้โหเปิดกรอบขึ้นมาช่วยตัวเองไว้ทันนะครับทางคิโอพัตรา
เอาละสิแล้วอย่างนี้กาเดียเตอร์โซคิวฟรีครับจังหวะนี้ฮะต่อฟอร์ทอไปหนึ่งทีครับผม
โอ้โหดูโซคีคุณดูโซคีเขาเก็บ stack ฟรีเลยอ่ะคุณดูดิจังหวะนี้โดดแน่นอนแล้วเรียบร้อยครับผมกาเดียเตอร์ของฝั่งฝันดีครับน้องๆได้ตายลงดินเลยครับ
และแลกไปกับคิโอพัตานะจะบอกเลยว่าไม่คุ้มครับผมเพราะกาเดียเตอร์หายไปแล้ว
และเรียบร้อยต่อเนื่องครับเป็น Dark Mage ครับผมจังหวะนี้ Dark Mage ของฝันดีครับน้องๆ
เอาล่ะสิสถานการณ์พลิกผันครับเหลือแค่แม็กวันกับปาสลิดแค่2คนนะครับผมบอกเลยว่าการยากพอสมควรครับ
เอาแล้วครับผมตอนนี้เหลือแค่ตัวทำเกมแล้วนะครับทางฝันดีครับน้องๆครับตัว damage ตายหมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้
โอ้โหแล้วเราสังเกตโซคิวครับพี่เสเปิดหน้าแดงอัดยาวๆเลยโอ้บอกเลยน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
ไม่ปิด buff ด้วยนะครับทางโซคิวมั่นใจจัดใจแล้วดู
อันแล้วหายไปแล้ ว
คุณดูฟาท่านสามของกาเดียเตอร์นะครับผมแรงจัดจัดแล้วจังหวะนี้
แล้วถ้าคุณปล่อยอาเดียเตอร์เปิดหน้าแดงคาไว้ก็จะเป็นเช่นนี้ละครับผมชุดเดียวหายไปเลย
คือเราเข้าใจนะต้องโฟกัสที่ตัว damage นะต้องเข้าใจนะแต่ว่าถ้ากาเดียเตอร์ฟรีแบบนี้ไม่ดีแน่ๆนะ
ครับผม ถูกต้องฮะ
ต้องหาวิธีเล่นแล้วครับทางฝั่งนี้ครับน้องๆนะครับผมปล่อยให้โซคิว ยิงตีฟรีขนาดนี้ไม่โอเคนะครับผมโอ้โหแล้วเขาเปิดหน้าแดงจนแบบหมดเวลาแบทอะ
ต้องแก้สถาน โอ้เรียกว่าคุ้มๆนะฮะ
แรงจัดๆนะทางกาเดียเตอร์ครับตอนนั้นเหลือแค่ปลาสลิดแล้วครับไม่ไหวนะ
บอกได้เลยว่าสถานการณ์จังหวะนี้มอบเท่านั้นครับผม
MVP จัดๆเลยทางโซคิวเนี่ยครับผมว่า damage มาจากเขาล้วนๆเลยนะ
ถูกต้องฮะ
โอเคครับผมตอนนี้ยังไงครับผม
ปาสลิดก็ไม่ท้อนะครับผมยังคงหนีต่อเพื่อ
โอ้โห